เคล็ดลับวิธีเรียกทรัพย์เข้าบ้านไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องท่องคาถาเรียกทรัพย์เสริมดวงเข้าบ้านได้เลยเคล็ดลับวิธีที่บ้านรวยเขาทำกันวิธีเรียกทรัพย์เสริมดวงตามความเชื่อโบราณนิยมทำกันมานับรุ่นสู่รุ่นความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยและโชคลางเหล่านี้เป็นเคล็ดลับที่ดีใช้ส่งเสริมเรียกทรัพย์เข้าบ้านตามแบบอย่างที่บ้านรวยๆเขาทำกันมีดังต่อไปนี้ 1. ทิศของห้องพระหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หิ้งบูชาควรจัดหิ้งพระหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหน้าไปทางทิศเหนือตามหลักฮวงจุ้ยของบ้านเชื่อกันว่าเป็นทิศทางของสวรรค์อยู่ด้านเหนือฉะนั้นตั้งหิ้งพระห้องพระควรจัดให้หันหน้าไปทางทิศเหนือโดยพื้นที่ตรงนี้วางพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหมดได้เลยและที่สำคัญอีกอย่างก็คือหิ้งพระควรหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านทิศทางนี้ถือว่าเป็นทิศมงคลอย่างยิ่งเป็นฤกษ์ดีส่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านได้มากที่สุดและยังเชื่อกันอีกว่าจะทำให้ทุกคนในบ้านโชคดีจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนภายในบ้านให้คลาดแคล้วจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างเต็มที่ได้ดีอีกด้วย 2. เรือสำเภาภาพเรือสำเภาถือว่าเป็นของตกแต่งบ้านที่ดีมากเรือสำเภาเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขายการทำธุรกิจที่มั่นคงมั่งคั่งก้าวไกลเนื่องจากโบราณทำการค้าขายใช้เรือสำเภาทำการค้าก็ประสบความสำเร็จได้ผลกำไรงามและมีเงินทองมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขจึงเชื่อว่าเรือสำเภาเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและการเดินทางกระตุ้นทำให้ธุรกิจการค้าเกิดการเดินทางบันดาลให้เกิดโอกาสทางธุรกิจก้าวหน้าเติบโตก้าวไกลไปต่างแดนเดินทางไกลไปต่างประเทศเชื่อว่าเรือสำเภานั้นเป็นมงคลเรื่องการค้าขายประสบความสำเร็จทำให้มีเงินทองมั่นคงสมบูรณ์พูนสุขโดยจำเป็นต้องหันหัวเรือสำเภาเข้ามาในบ้านอย่าหันหัวเรือออกนอกบ้านเด็ดขาด 3. ข้าวสารตามหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ยและเคล็ดลับความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณบอกสอนไว้ว่าห้องครัวที่ดีของบ้านจะต้องมีข้าวสารเต็มถังข้าวสารต้องเต็มถังอยู่เสมอๆอย่าให้ขาดเพราะเชื่อกันว่าจะทำให้เจ้าของบ้านและผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านมีกินมีใช้ได้อย่างเต็มที่อย่างไม่มีติดขัดเงินทองไม่มีร่อยหรอจึงเหมือนกับที่ว่าในบ้านนั้นมีข้าวสารเต็มถังอยู่เสมอๆนั่นเอง 4. ไข่ไก่ เคล็ดลับของไข่ไก่ ตามหลักฮวงจุ้ยมีความเชื่อว่าไข่เปรียบเสมือนทองคำ ฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญก็คือ วางไข่ไก่ 8 ฟอง วางใส่ตะกร้า วางไว้ในห้องครัว จึงเปรียบเสมือนการวางทองคำไว้ในบ้าน ก็จะสามารถช่วยส่งเสริมดวงด้านการเงินเงินทองทองทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวย เป็นเคล็ดลับ มีกิน มีใช้แบบไม่รู้จักหมด ไม่มีวันหมดเลย ได้เช่นกัน 5. จานกลมสีขาว จานเสริมโชค ตามหลักความเชื่อมีเคล็ดลับความรวยที่เชื่อถือเรื่องนี้กันมากๆ รวมถึงตามโรงแรมภัตตาคารใหญ่ๆ หากสังเกตกันดีๆ จะพบว่านิยมใช้จานทรงกลมสีขาว นั่นก็เป็นเพราะจานทรงกลมสีขาวเป็นตัวแทนของรากฐานที่บ่งบอกถึงความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ช่วยให้ฐานะทางการเงินมีความมั่นคง เริ่มขึ้นมาตั้งแต่รากฐานนี้ 6. ปลาที่เป็นสิริมงคล จะสามารถเรียกโชคลาภเข้าบ้านได้ ช่วยเสริมดวงด้านการเงินได้ด้วย เนื่องจากปลาเป็นสัตว์ที่ว่ายทวนน้ำได้ ปลายังสามารถกระโดดข้ามน้ำตกเพื่อผสมพันธุ์ก็ได้ จึงทำให้ปลาเป็นตัวแทนของความเพียรพยายามและความก้าวหน้า ปลาที่เป็นสิริมงคลได้แก่ ปลาทอง เป็นปลายอดนิยมสำหรับการเลี้ยงเพื่อเสริมดวงการเงิน เพราะปลาทองมีชื่อและมีสีที่สื่อถึงสิ่งดีๆ อย่างความร่ำรวยและมั่นคง และปลาคราฟถือว่าเป็นปลามงคลยอดนิยมอีกชนิดหนึ่ง เพราะปลาคาร์ฟในภาษาจีนมีความหมายพร้อมกับคำว่ามั่นคง แถมยังดูสวยงามน่ามองอีกด้วย โดยถ้าหากบ้านใดไม่สามารถเลี้ยงปลาได้ ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าใช้รูปภาพวาดหรือรูปถ่ายปลาแทนก็ได้เช่นกัน โดยรูปภาพจำนวนของปลายังสื่อถึงความหมายดีๆ สิ่งดีๆ ดังนี้คือ ปลา8ตัวหมายถึงความร่ำรวย มั่นคง และอุดมสมบูรณ์ และปลา9ตัวหมายถึงเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดที่สื่อถึงการมีชีวิตที่ยืนยาว 7. ห้องครัว ตำแหน่งของห้องครัว ตามหลักฮวงจุ้ยและความเชื่อโบราณบอกไว้ว่าห้องครัวเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ของบ้าน ดังนั้นตำแหน่งที่ตั้งของห้องครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดีนั้นไม่ควรตั้งอยู่หน้าบ้าน และไม่ควรตั้งอยู่กลางบ้านโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหลได้ง่าย โชคลาภอาจถูกคนอื่นเขาแย่งไปได้ฉะนั้นห้องครัวที่ช่วยส่งเสริมทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าบ้านให้ร่ำรวยได้ ก็คือ ครัวควรอยู่ด้านในหลังบ้านก็จะดีมากที่สุด ก็จะดีที่สุดนั่นเองค่ะ 8. เตาไฟ เตาแก๊สทำอาหารหุงต้ม เตาไฟตามหลักฮวงจุ้ยมีความเชื่อว่าเตาไฟเป็นตัวแทนโชคลาภของคนภายในบ้านภายในครอบครัว ดังนั้นจึงควรต้องตั้งเตาไฟไว้ติดกำแพงที่เป็นผนังทึบ แต่ถ้าหากตั้งเตาไฟเตาแก๊สไว้ลอยๆกลางห้องครัว ก็จะทำให้ขาดพลัง ขาดโชค การเงินมีปัญหา 9. ต้นไม้บริเวณบ้าน ต้นไม้บริเวณบ้านควรต้องดูแลให้ดี มองดูสวยงาม สดชื่น อุดมสมบูรณ์ โดยควรหมั่นดูแล รดน้ำ พรวนดิน อย่าปล่อยให้ต้นไม้แห้งเหี่ยว หรือหากมีต้นไม้แห้งเหี่ยว ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา ก็ให้นำไปทำปุ๋ย อย่าปล่อยไว้รกรุงรัง เพราะการที่มีต้นไม้ที่เฉาแห้งเหี่ยวขาดน้ำ ตาย รกรุงรัง เต็มรอบบ้าน จะทำให้โชคลาภไม่ค่อยอยากเข้าบ้าน ตรงกันข้ามกับบ้านที่มีต้นไม้สมบูรณ์ สวยงาม จะมีโชคลาภเข้ามาได้ดีมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม หลักฮวงจุ้ยและความเชื่อที่กล่าวมานี้ สามารถช่วยส่งเสริมเพิ่มพูนเงินทองให้ไหลมาเข้าสู่บ้านได้ เมื่อเราทำมาหากินด้วยความเพียรพยายามขยันแล้ว ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ